ไพ่ที่ขึ้นมาในครั้งนี้ได้แก่ นางสุพรรณมัจฉาที่หมายถึงความอ่อนหวาน ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคนรอบข้าง พระพิรุณที่บอกถึงการริเริ่มสิ่งใหม่ การสร้างคุณค่าและผลลัพธ์ที่จะงอกเงยในระยะยาว และท้าววิรุณหกที่เป็นพลังของความมั่นคง การยืนหยัดเป็นที่พึ่งให้กับคนรอบข้าง เมื่อทั้งสามใบมารวมกัน ภาพที่เห็นคือ ครึ่งเดือนนี้ชาวมีนจะเหมือนคนที่ถูกโอบล้อมด้วยน้ำใสเย็นสบาย มีคนพร้อมให้ความช่วยเหลือ สนับสนุน และทำให้คุณไม่โดดเดี่ยว แต่ในขณะเดียวกัน คุณเองก็ต้องแสดงความเข้มแข็ง กลายเป็นเสาหลักให้กับใครบางคนด้วยเช่นกัน เป็นจังหวะของการรับพลังและส่งต่อพลังไปพร้อมๆกันครับ ในด้านการงานและการเงินไพ่บอกว่าคุณจะมีโอกาสเริ่มต้นโปรเจกต์หรือแนวทางใหม่ๆ อาจเป็นงานที่คุณคิดเอง หรือเป็นงานที่คนอื่นชวนมาทำร่วมกัน ช่วงนี้สิ่งที่คุณทำจะเริ่มงอกเงย แม้ไม่เห็นผลทันที แต่จะค่อยๆ สร้างผลลัพธ์ที่มั่นคง การเงินถือว่ามีเข้ามาเรื่อยๆ จากหลายทาง แต่ก็มีรายจ่ายเพื่อครอบครัว คนรัก หรือคนใกล้ตัว เรียกได้ว่าเงินเข้าเยอะ แต่ก็ออกไปกับความรักและความผูกพันไม่น้อยเช่นกัน ในด้านสุขภาพ ครึ่งเดือนนี้ยังไม่ถึงกับน่าเป็นห่วง แต่ควรระวังเรื่องโรคที่เกิดจากความอ่อนเพลีย เช่นการพักผ่อนไม่เพียงพอ บางท่านอาจปวดเมื่อยร่างกายเล็กๆ น้อยๆ โดยเฉพาะช่วงข้อและเอ็น การได้ออกกำลังเบาๆ หรือการนวดเพื่อคลายกล้ามเนื้อจะช่วยได้มาก เรื่องความรักนั้นสำหรับคนโสดไพ่บอกว่าคุณจะมีเสน่ห์ มีคนเข้ามาเอาใจใส่ ดูแลคุณมากกว่าหนึ่งคน แต่คุณเองก็ต้องใช้สติในการเลือก เพราะบางครั้งความเมตตาและความใจดีของคุณ อาจทำให้ใครบางคนเข้าใจผิดว่าคุณกำลังเปิดใจให้เขาสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้ถือว่าอบอุ่น คู่รักเอาใจใส่กันเป็นพิเศษ อาจมีการช่วยกันวางแผนเรื่องอนาคต เช่น การงาน การเงิน หรือการสร้างครอบครัว แต่สิ่งสำคัญคือต้องหาจุดสมดุล ไม่ใช่มีแต่ฝ่ายหนึ่งคอยให้ อีกฝ่ายคอยรับ ความรักที่แท้จริงคือการพยุงกันไปทั้งสองข้างครับ สรุปแล้วครึ่งเดือนแรกของตุลาคมนี้ ชาวราศีมีนจะได้สัมผัสกับความรัก ความห่วงใยและพลังสนับสนุนจากคนรอบตัว คุณจะมีแรงใจในการเดินต่อ และมีโอกาสเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ในอนาคต เพียงแต่ต้องไม่ลืมดูแลตัวเอง และรักษาสมดุลระหว่างการให้กับการรับ เพราะเมื่อคุณยืนหยัดมั่นคงได้แล้ว สิ่งดีๆ จะไหลกลับมาหาคุณอย่างต่อเนื่องครับ
ไม่พลาด การดูดวงฟรีแบบนี้เป็นประจำ ขอแค่ความอนุเคราะห์ กด subscribe ไลค์ แชร์ และคอมเมนต์มาทักกันว่าโดนใจไหม ตามไปดูดวงแบบจัดเต็มกันได้ที่ช่อง อสายลมพรหมญาณ ดูดวงฟรีด้วยศาสตร์ไพ่พรหมญาณ